นี่แหละเรื่องความตายเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ อย่าลุ่มหลงเลินเล่อมัวเมาจนเกินไป ควรประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่รู้จะวันไหนล่ะ จะตั้งอยู่ในความประมาท ควรประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆ ถึงคราวตายก็จะทำยังไงได้ เกิดมาแล้วก็ตาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา แต่ว่าถ้าเราไม่เตรียมกายเตรียมใจไว้ ถึงเราจะพูดว่าธรรมดาธรรมดาขนาดไหนก็เถอะ เวลาจะตายมาไม่ใช่ธรรมดานะ มันว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงา เป็นทุกข์ใจไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ถึงคราวมรณะภัยมาถึง